สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับผม วันนี้ครับผมรถไฟรางมันหักครับผม แล้วก็รถไฟออกตัวไปแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังถอยหลังกลับมาครับผม เพราะว่ามันไปไม่ได้ครับผม ต้องให้ช่างโยธาการรถไฟไปเชื่อมรางรถไฟอีกทีนึงครับผม รถไฟต่อเดินได้ปกติครับ นี่ครับ กำลังถอยหลังกลับมาแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา ดูกันไปเรื่อยๆนะว่าจะไปได้ตอนไหนครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นี่ ผมก็รอปภรถไฟอยู่แถวนี้ครับผม เพราะว่ามันมีผู้โดยสารเยอะครับผม นี่ครับ สวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับ ทุกคนนะ ทำงานกันหรือเปล่าครับนี่ครับ รถไฟถอยหลังกลับมาแล้ว ไปไม่ได้อยู่แล้วผม เพราะว่าเสี่ยงที่รถไฟจะตกรางแน่นอนครับผม ถ้ารถไฟมันรางมันหักอยู่ใช่ไหมทุกคนรางมันหักอยู่ แล้วก็มันไปไม่ได้แน่นอนครับ กลับมาจอดที่ กลับมาจอดที่สถานีดีกว่าครับผมเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้โดยสาร แล้วก็แก่รถไฟด้วยครับผม แก่ ทุกๆคนครับผม ผมก็ขออนุญาตรอพอรถไฟก่อนครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับผม
Kita